โอเคทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะฮะ และตอนนี้ผมก็อยู่ใน Minecraft Bedrock Edition เองทุกคนนะ โอเคทุกคนนะ มา เราก็จะมาเล่นกันเลยทุกคนนะ ชึบ อุ้ยเราได้แตงโมมา ได้แตงโมมา อุ้ย โอ้ย ได้ไม่รู้ ไม่อยากขโมยดิ ไม่เอา ไม่อยากได้กระบองเพชร อุ้ย <laughs> ได้หิมะ ไม่เอา อยากได้ดาบ อยากได้กรอบนี่ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ มีดาบให้ไหม มีพลั่ว อุ้ย ขอของดีๆหน่อยดี หมวกนี่ก็มีแล้วอะ หมวกมีแล้วครับ ไม่เอาแล้วครับ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาฟาร์มอาหารก่อนดีกว่าทุกคนนะ นี่ โอเค เปิดแล้ว ได้อะไรบ้าง วิธนู ธนู วิ อะไรเนี่ย โอ้ อัตโนมัติโบด้วย โอเค โอเค อ่า โอเค ฟาร์มอาหารก่อนนะครับทุกคนนะ อ่า โอเค โอเค มา เพื่อนเราไปกลางแล้วทุกคน โอเค กระโดดไปเลยนะ อุ้ย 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 โอเค โอเค อุ้ย โอเค อุ้ย ขอบคุณสำหรับ pickaxe นะ โห ได้ ได้อีกแล้ววะ แค่นี้ก็พอบ้างนะ พอมั้งแค่เนี้ย อุ้ย โอเค เฮ้ย เพื่อนเรา เพื่อนเราโดนแล้ว มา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  อุ้ยอุ้ย เขาโหดกว่าทุกคน อุ้ย เขามีเกาะว่ะ เขามีเกาะ เขามีเกาะ <laughs> ไม่ได้ ไม่ไหว สู้ไม่ไหวอ่ะ เรามีอันนี้อยู่ <laughs> เออ เกาะหูดแล้วไงอ่ะ เกาะหูดแล้วไงอ่ะ อุ้ย มันมีคนอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้โห อุ้ย ไม่เห็นจะน่ากลัวละเออ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย จะตายอ่ะ มามามา มาพี่มา เออ โอเค โอเค โอ้โห อุ้ย ลูกธนูผมไม่มีแล้วว่ะ โอ้โห เล่น อืม โอ้โห ดาบหน่อยเออนะ ไปทางนี้ดีกว่า อุ้ยนี่ได้ดาบ อุ้ย damage เท่าดาบเพชรเลยเนี่ย อุ้ยดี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  ดีมากดีมากดีมาก ฟาร์มบล็อกก่อนฟาร์มบล็อกก่อน ขอฟาร์มบล็อกก่อนนะครับ นะ นี่นี่นี่ อ่าโอเคเราก็ได้บล็อกมาประมาณนึงแล้วทุกคนนะ ผมจะไปตรงนั้นทุกคนนะที่มีบล็อกเพชรทุกคนนะ ตอนนี้ผมอยากได้เพชรมากเลยตอนนี้ ผมกลัวเขายิงธนูมา โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตขุดบล็อกเพชรก่อนนะครับ อุ้ยพี่ มีคน ตรงนั้นนะ โอเค ผมต้อง ฟาร์มของให้ได้ที่ให้เยอะที่สุดเลยทุกคนนะ โอเค โอเคมา มา นี่นาย <laughs> โอ้โหไม่โดน ยิงไม่โดนอ่ะ มีมาสู้เราไหมอุ้ย นึกว่าแล้วไม่ยิงเขาเหรอวะเขาอยู่ตรงนั้นนะ นายมาไหม เนี่ยตรงนี้แบบ เนี่ย มาเลยมาเลย มาดิผมอุ้ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณ มาเลยก่อน อ่ะมา ทำไมเขาไม่มา เขาเขาเขาทำอะไรอยู่ไม่รู้ เขาทำอะไรอยู่ไม่รู้ทุกคน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอื้อหือ ชนะใสๆเลยทุกคนนะ ชนะใสๆเลยเย้ โอเคมา อุ้ยอุ้ยตรงนี้ โอเค เฮ้ยได้ lucky block เพิ่มอ่ะโอเคไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว โอเค โอเคเนี่ย ได้ขนแกะมาทุกคนนะ อุ้ยได้ยายมุมมา ยายมุมหรือเปล่าเนี่ยอ๋อเป็นอ๋อเป็นสะพานน้ำแข็ง สะพานน้ำแข็งทุกคน อุ้ยผมขออุ้ย ขอไปแล้วว่ะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาหาใหม่ก็ได้นะ lucky block มีเพียบเออมันมีเพียบ lucky block เออเราว่าเราฟาร์มอาหารก่อนดีกว่า ตรงนี้อ่าตรงนี้มี อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อือหือ อืมของไม่ค่อยจะดีเลยครับ โอ้ของอ้าวสลามไป อุ๊ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ อืมไปด้านล่างหรือเปล่า น้อง โอเคไปตามพวกเขาไป มาดิ แน่จริงก็มา โอ้ยมาดิโอ้ยโอเคทุกคน ว่าผมอยู่ตรงกลางดีกว่าทุกคนนะ คนนั้นมีธนูอยู่ด้วยอ่ะ คนนั้นมีธนูอยู่ด้วย โอเค รู้สึกว่า มันจะมีอยู่สองคนทุกคนนะตอนนี้ โอเคต่อขึ้นไปเลย มาดิ มา รู้สึกว่า นี่นี่ อืม ชนะ โอ้ยโอเคทุกคน นะครับนะ โอเคทุกคนไม่อยากเล่นแล้วทุกคนนะกลัวแพ้ทุกคนนะก็โอเคทุกคนนะก็หากว่าใครชอบคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องด้วยทุกคนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนนะอ่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
I am you.